หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม น้ำแร่มองเฟลอ รสชาติดีและมีประโยชน์
อ่ากลับเข้าสู่รายการนะโอ้โหโทรเข้ามาทะลักทลายเจ้าของหนังสือกันอาจารย์กฎหมาย <laughs> สบายสบายสไตล์บ้านบ้านเนี่ยเรากติกามารยาทเรารบกวนนิดนึงคือเนื่องจากเพจเราเนี่ยหมอเงินหมอความเนี่ยแล้วก็เพจอื่นที่อยู่ในเครือข่ายเราเนี่ยมันโดนแฮ็ก
ครับ อืม
เราก็เลยต้องสร้างเพจใหม่ตอนนี้ก็ต้องขอรบกวนให้ช่วยไปกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามเราแล้วก็สามารถดูสดดูย้อนหลัง
ครับ
รายการหมอเงินหมอความได้เพราะนั้นรบกวนนิดนึงเข้าไปแชร์เพจเราหมอเงินหมอความแล้วก็เขียนคอมเมนต์มานิดนึงว่าอยากจะให้เราปรับปรุงรายการอย่างไรบ้างนะฮะก็เขียนพอเป็นพิธีละว่าง่ายๆเราอยากแจกอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
คนละหนึ่งเล่มนะฮะ
ครับ
มีก็โอ้โหเขียนเข้ามากันมากมายนะฮะก็สามารถรีบสักนิดนะฮะเพราะ เมื่อวานนี่ก็มาเกือบทะลุไปจะเป็นร้อยแล้ว
ครับมีโควต้าในแต่ละสัปดาห์
แต่ละสัปดาห์ยี่สิบเล่มนะฮะเพราะฉะนั้นรีบขอกันเข้ามานะฮะอ่าแล้วก็เมื่อกี้มีคำถามเข้ามาทางแฟนเพจเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถามเรื่องพินัยกรรมอาจารย์ก่อนจะไปเปิดสายนะเอาสั้นๆพินัยกรรมที่ถ้าจะให้สมบูรณ์
ครับ ครับ ครับ
ต้องมีใครเซ็นบ้าง
ครับพินัยกรรมคืออะไรก่อนนะ
อืม
พินัยกรรมคือคำสั่งของเจ้าของทรัพย์สินที่สั่งเอาไว้ว่าเวลาตัวเองตายไปแล้วเนี่ยให้จัดการกับทรัพย์ให้จัดการทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยอย่างไร
ฮะ อ่า
อ่าเนื้อหาใจความมีแค่นี้นะครับ
อืม
ทีนี้การสั่งทำเป็นพินัยกรรมเนี่ยที่ใช้กันมากที่สุดมีอยู่สามแบบ
ครับ
นะครับอันดับแรกเลยจะต้องทำเป็นหนังสือนะครับเป็นเอกสารนะครับแล้วก็ต้องมีรูปแบบเนี่ยให้เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับคือเป็นการสั่งความ
อืม
ว่าถ้าตัวเองตายแล้วเนี่ยให้จัดการทรัพย์สินยังไง
อืม
ทรัพย์สินอันดับรายการที่หนึ่งที่ดินหมายเลขเท่านี้ให้กับคุณโก้
อืม ครับ
อันดับที่สองเงินร้อยล้านบาทฝากในธนาคารนี้ให้กับชัยยง
ให้ให้ผมให้ผม
<laughs> นะครับต้องมีข้อความพวกนี้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยในสามแบบนี้คืออะไรแบบแรกก็คือแบบเขียนด้วยลายมือตัวเองทั้งฉบับ
อืม
เจ้าของเขียนเองด้วยลายมือตัวเองอย่างง้นอย่างนี้งั้น
อืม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  แล้วก็เซ็น
แล้วก็เซ็นชื่อ
อ่า
จบ
อ่าไม่ต้องมีพยาน
ไม่ต้องมีพยานไม่ต้องมีพยาน นะครับแบบที่สองก็คือให้คนอื่นเป็นคนเขียนหรือพิมพ์ให้
อืม
อย่างเงี้ยต้องมีพยานสองคนเป็นอย่างน้อย
อืม
นะครับแล้วก็มีชื่อคนเขียนกับคนพิมพ์เซ็นด้วย
อืมอืม
ว่าฉันเป็นคนเขียนหรือเป็นคนพิมพ์
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ถึงจะสมบูรณ์ทีนี้ยังมีต่อไปว่าคุณสมบัติของพยานนะครับหนึ่งจะต้องเป็นผู้ไม่มีส่วนได้เสียในเนื้อหาในพินัยกรรมนั้น
อ๋อเหรอ
เออไม่งั้นไอ้คนที่มีส่วนได้เสียแล้วก็มามุบมิบ
อ่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกก็ไม่ได้
ต้องดูว่ามีส่วนได้เสียในพินัยกรรมไหมถ้าไม่มีไม่เป็นถ้าไม่มีเป็นลูกก็ก็เซ็นได้
เออเออเออ เออ ครับ
นะครับสองเนี่ยต้องบรรลุนิติภาวะ เออนะครับหลักๆก็คือสองข้อต้องอยู่ในเขตตรงนี้
อืม ครับ
พินัยกรรมแบบที่สามก็เรียกว่าพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง อันนี้เนี่ยท่านอยู่ในกรุงเทพ
ไปอำเภอ
ไปที่อยู่กรุงเทพไปทำที่สำนักงานเขต
ครับ
ถ้าอยู่ต่างต่างจังหวัดก็ไปทำที่อำเภอ ก็มีเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนจัดการให้นะครับเขาจะมีวิธีการมีระเบียบแบบแผนในการทำนะครับถ้ามีพยานของเราเองก็พาไปด้วย
อืม ครับครับ อืม
ถ้าไม่มีพยานของเราเองไปที่อำเภออำเภอเขาเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยเป็นพยานให้ด้วยครับ
ก็อำเภอเซ็น อืมครับอ่ะไปช่วงตรวจไข้กันฮะ
ตรวจไข้ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย น้ำแร่มองเฟรอ รสชาติดีและมีประโยชน์ ร่วมห่วงใยใส่ใจโดย โรงพยาบาล เอส ปาย แอนด์ เนิร์ฟ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด
อ่ะสายแรกไปที่คุณเล็กให้อยู่กทมนี่ฮะคุณเล็กเชิญฮะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
จะขอรบกวนถามอาจารย์หน่อยนะคะ
ครับ
เออว่า ปิดเบอร์มือถือของทรูไปแล้วนะคะ
ครับ
ห้าปีแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะปิดเนี่ยใช่ไหมคะเขาต้องเคลียร์
ฮะ ฮะ
ของเขาให้เรียบร้อยก่อนใช่ใช่ใช่เคลียร์เรียบร้อยไปหมดแล้วเขาถึงให้เราปิด
ไอยอดคงค้างอะไรนะอ่า ครับ
และจาก ที่เราปิดไปแล้วมาห้าปีเนี่ยเขามีใบส่งมา
ครับ อืม
ให้เราอะไปชำระเงินถ้าไม่ชำระเขาจะฟ้องศาลเรา
อืม เยอะไหม
พันกว่าบาทอะค่ะ
ครับ
พันกว่าบาท
คำถามคือ
พันกว่าบาท
คำถามคือเราต้องจ่ายหรือเปล่า
อย่างนี้เราต้องไปจ่ายเขาใช่หรือเปล่าคะ
ครับก็อันดับแรกต้องถามใจเราเองก่อนนะครับว่ายังเป็นหนี้สินมีหนี้สินค้างเขาอยู่จริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีไม่ไม่มีหนี้สินค้างอยู่แล้วก็ไปพูดจากับเขาหน่อยนึงว่าฉันไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรเธอแล้วนะครับ
อืมเดี๋ยวนี้ก็ตามห้างมีทุกที่อ่ะ
เออนะพูดพูดจากับเขาให้รู้เรื่องหน่อยเพราะมันอาจจะมีความผิดพลาดทางด้านบัญชีอะไรมันก็เป็นไปได้
อืม
มองโลกในแง่ดีไปก่อนเนาะถ้าเคลียร์กันแล้วจบเรื่องได้ก็จบเรื่องถ้าจบเรื่องไม่ได้ถามว่าเงินพันกว่าบาทเขาจะมาฟ้องไหมเขาไม่ฟ้องหรอกนะครับเพราะค่าใช้จ่ายในการทำคดีเนี่ยมันมากกว่าพันกว่าบาท
ค่ะ
ครับ
นะครับและถึงฟ้องมาเนี่ยคดีนี้ก็ขาดอายุความแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็สบายใจได้นะครับเพียงแต่ว่าโดยมารยาทนะลูกค้าเก่าแก่กันคู่ค้าเก่าแก่กันก็ไปคุยกับเขาสักหน่อยนึงให้เขาสบายใจครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะขอบ ค่ะ
อายุความเท่าไหร่จ้ะ
ค่ะ
อายุความสองปีครับ
แต่
สองปีนี่ห้า
ครับผม
แต่เคยไปถามเขาแล้วค่ะที่เซ็นทรัลเอาใบที่เขาส่งมาให้
ปีแล้ว ครับ
ครับ
ไปถามเขาบอกเราปิดไปตั้งนานแล้วและก่อนจะปิดเนี่ยเบอร์เนี่ยเราไม่เคยใช้ตั้งนานแล้วอะ
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ให้เขากินไปฟรีๆเลยอะเพราะว่าเบอร์ซิม
ครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
มันหัก ซิมมันหักเราไม่ได้ไปทำซิมใหม่ก็เลยไปปิดซะเลย
อืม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  อืม
ครับครับ
แบบนี้ค่ะแล้วคราวนี้ไปบอกเขาว่าเราไม่ได้ใช้เลยทำไมเราต้องค้างค่าชำระอะค่ะ
ครับ
มันมันระบบ
ครับ
เขา
มันอาจจะมี
อืม
มันอาจจะมีปัญหาเบอร์มันเยอะเอาเป็นล้านล้านเบอร์มันก็เป็นไปได้มันอาจจะมี
ครับ
error บ้าง
ครับเราทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์แบบแล้วก็โอเคนะจบนะกินได้นอนหลับนะครับอ่า
อ่าใช่
อ๋อแ
ครับผม
นะนะนะ
ต่เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้ให้ไปแจ้งความแล้วเอาใบแจ้งความมาเขาบอกแบบนี้
ไม่ไม่ใช่หน้าที่เราไม่ใช่หน้าที่เราเออยุ่งเออไม่ต้องเออ
อ๋อ มันมันยุ่งมันยุ่งไม่ต้องหรอก
อ๋อไม่ต้องนะคะ
ครับผม ครับ
อืมก็ทางออกอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยก็ไปเคลียร์เขาหน่อยแล้วถ้าเกิดไม่รู้เรื่องจริงพันหนึ่งเขาไม่
ค่ะค่ะ แล้ว
เออก็ปล่อยเออปล่อยไปเถอะครับอืม
ฟ้องคุณหรอก ปล่อยไปเถอะ <laughs> นะ
มันรวมรวมทั้งหมดมันเป็นพันห้าค่ะ
ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละเขาไม่ฟ้องหรอก
เออ
อ๋อ
ครับ
นะ
ค่ะค่ะเราก็ทำเฉยๆไปเลยใช่ไหมคะ
เฉยๆไปเฉยๆไปอืม
ครับ
ค่ะค่ะเขาฟ้องอะไรเราก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
คือเขาไม่ฟ้องหรอกเงินพันกว่าบาทมันไม่คุ้มกับไอ้ที่จะไปออกแรงฟ้องนะครับ
เขา อืม
แล้วแล้วแบบว่า
นะ
มันจะเพิ่มเพิ่มไปไหมคะเพิ่มเงิน
อ๋อ
ก็เพิ่มดอกเบี้ย
ขึ้นอ่ะ
อ๋อ
มันจะกี่สตางค์ล่ะดอกเบี้ยอย่างมากก็ร้อยละสิบห้าต่อปีเนาะพันกว่าบาทเนี่ยดอกเบี้ยมันปีละสิบห้าบาทอ่ะเพิ่มมันจะเพิ่มได้สักเท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เออนะ
อ๋อค่ะค่ะ
อืมแล้วจริงๆต่อให้ฟ้องก็สู้ความได้
แต่แล้วก็มันหมดอายุความแล้วด้วยใช่ไหมคะ
เออครับผม
ต่อให้ฟ้องแล้วก็สู้ความได้ นะ
อ๋อแล้วแล้วมันก็หมดอายุไปแล้วเขาก็
อ่
ใช่ใช่
ฟ้องอะไรเราไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
านะ
เออเออเออโอเค
ครับผมครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะขอบพระคุณค่
เออเออ
ครั
ะ
จ้าจ้า
บ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า อ่ะไปอยุธยากันบ้างคุณมานะฮะคุณมานะ
เอ่อสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
ครับผม
ครับ
เอ่อผมมีเรื่องปรึกษาอาจารย์หนะครับ
ครับ
คือผมทำงานบริษัทนะครับ
อืม
เอ่อแล้วทางบริษัทเขาออกเงินกู้ให้แก่พนักงานนะครับคิดดอกเบี้ยร้อยละสองบาทต่อเดือน
อืมก็ดีเนี่ย ฮะ บริษัทออกหุ้นกู้ให้คิดดอกร้อยละสองต่อเดือนอ่า
ครับ เอ่อฝ่ายฝ่ายบุคคล
ก็ตามกฎหมายได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้สองอืม
ครับ
ฝ่ายฝ่ายบุค
อ่าแล้วไงต่อครับ
ฝ่ายบุคคลเขาบอกว่าเงินที่ปล่อยกู้เอ่อเป็นของบริษัท
ครับ
อืม
เอ่อบริษัทมีหุ้นส่วนอยู่ห้าคน
อืม
เอ่อแล้วก็การเงินเป็นคนจ่ายเก็บ
อืม
ดอกเบี้ย
อืม
ที่พนักงานกู้นะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ผู้จัดการฝ่ายบุคคล เป็นคนอนุมัติเงินกู้
อ่า
ฝ่ายบุคคลเป็นคนดำเนินการเงินกู้อะครับ
ครับ
ครับปัญ
เอ่อแล้วก็ผู้จัดการโรงงานน่ะเขา
มันทำ
ครับ
ก็รู้เห็นทั้งหมด
ในรูปอะไรอ่ะสหกรณ์อะไรหรือเปล่าหรือว่าบริษัทโดดๆเลย
เป็นบริษัทครับ
ครับ
บริษัทให้กู้ออกมาเลยเหรอ
ครับแล้วปัญหาคืออะไรครับ
ครับ ผู้ผู้จัดการก็รู้เห็นทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามไม่ได้คัดค้านอะไรครับ
อืมอืมแล้วปัญหาคือ
ก็คือถามว่าเอ่อ บริษัทเขามีความผิด เอ่อผิดกฎหมายไหมครับ
ก็ดอกเบี้ยร้อยละสองต่อเดือนนี่ผิดกฎหมายนะครับกฎหมายเนี่ยให้คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีหรือร้อย
อืม
ร้อยละ
ละห้าสลึงต่อเดือน
ห้าสลึงก็คือ
ถ้าเกิน
ร้อยละสิบห้าต่อปีใช่ไหมครับ
บาทยี่สิบห้าตังค์อ่ะ
เออนะครับถ้าเกินกว่านี้ก็ผิดกฎหมายอ่าผิดกฎหมายอาญาด้วยนะมีอัตราโทษจำคุกกรรมละหนึ่งปีนะครับ
เอ่อ
ครับ
มีมีโทษเท่าไหร่นะครับ
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีต่อครั้ง ต่อครั้งที่ทำ
หนึ่ง
อ๋อเหรอ
ต่อหนึ่งกรรมต่อกระทง
หนึ่งปี เออแล้วมีมีมีใครได้รับโทษมั้งครับอย่างนี้ครับ
ก็คนที่เป็นเจ้าหนี้ครับ
กับบริษัทอะเอาว่าง่าย
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นบริษัท เพราะว่าพูดถึงคนนั้นคนนี้คนนู้นเออยังไม่รู้ว่าใครใครใครเป็นผู้ให้กู้เจ้าหนี้นั่นแหละครับต้องต้องรับโทษครับผม
ๆอ๋อ เวลาทำสัญญาเนี่ยใครใครเป็นเจ้าหนี้อ่ะ
เออ เออใครเป็นผู้ให้กู้อ่ะ
อ๋อ
มันเป็นชื่อบุคคลหรือชื่อบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วยังไงคุณไม่อยากได้กู้หรือว่าอะไร
แล้วมีคำถามอื่นไหมครับ
หรือสง สงสัยเหรอว่าแบบเอ๊ะให้ทำอย่างนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเออเออ
ก็ไม่รู้ว่าบริษัทเป็นผู้ให้กู้หรือว่าบรรดาพนักงานบริษัทในตำแหน่งต่างๆที่คุณพูดมาเมื่อกี้อ่ะ
เขารวมตัวกัน
เขารวมตัวกันออกออกเงินกู้หรือไงก็ไม่รู้เนาะต้องไปดูสัญญากู้เป็นหลักว่าใครเป็นผู้ให้กู้
อืม
ครับผม
เห็นสัญญากู้ไหม
อ๋อถ้าเกิดว่า สัญญาอยู่ที่เขาอะครับ
เอาเราก็ต้องมีคู่ฉบับไว้ด้วยดิ
ไม่มีครับเขาให้แต่เอ่อ เงินต้นกับเงินดอกที่เขาหักอะครับ
อืม
อ๋อเอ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 อ
ครับผม แล้วยังไงล่ะแล้วเราข้องใจตรงไหนครับ
เออแล้ว แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเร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 าแจ้งความแล้วทางเอ่อ
ข้องใจว่าถูกกฎหมายป่ะ
เอ่อทางทางทางตำรวจหรือว่าอะไรที่เราไปแจ้งเนี่ยเขาจะ
แล้วคุณมีหลักฐานเพียงพอไหมล่ะว่าเขาให้กู้ร้อยละสองอ่ะต่อเดือนอ่ะ
ครับก็มีก็มีเงินดอกที่เขาที่ผมกู้อยู่เนี่ยครับ
ไม่มันมีหลักฐานไหมล่ะเพราะว่าสัญญากู้ก็ไม่มีนะครับแล้วแล้วยังไงเรามีหลักฐานอะไรในมือถ้ามีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าผู้ให้กู้เนี่ยคิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดก็ไปแจ้งความได้
อืม อืมอืมอืม
ครับ
อ๋อครับ
ครับครับครับ
แต่แล้วอย่างนี้ทางบริษัทเขาสมมติว่าถ้าเราไปแจ้งแล้วทางบริษัทเขาเอ่อ
เขาคงไม่เก็บคุณไว้หรอก
ตอน
จะฟ้องกลับได้ไหมครับ
ไม่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครให้กู้บริษัทให้กู้หรือว่าพนักงานพวกตำแหน่งต่างๆร่วมกันให้กู้ก็ยังไม่รู้
เออ
ต้องต้องไปดูว่าเออใครเป็นคนให้กู้กันแน่นะครับ
อ๋อครับ
ครับแต่ถ้าคุณถึงขั้นจะไปฟ้องร้องเอาเรื่องเนี่ยคุณคงอยู่ยากแล้วล่ะ
ครับ
อืม
นะ
โอเคนะ
โอเคนะ
ครับครับ
เออเออเอ๊ะยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
ก็ก็ไม่มีเงินอะความจริงมองในมุมนึงเนี่ยก็โอเคนะก็เดือดร้อนอ่ะ
ครับ อืม คือฟังดูว่ามีตำแหน่งต่างๆอย่างที่ว่าแล้วก็มีท่านผู้ถามด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่บริษัทเล็กๆนะ
อืมอืมอืม
เป็นบริษัทใหญ่พอสมควรนะครับ
อืม
แล้วก็มันเป็นนโยบายของบริษัทอะไรยังไงหรือเปล่าถึงมีการออกเงินให้พนักงานกู้ก็ต้องว่าไป
อืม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  ครับ
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นการเอ่อดอกมันเกินกฎหมายนะครับไม่ได้ครับ
คือมันดอกเกินไม่ได้อ่ะ อืม ถ้าสมมุติเขาให้หนึ่งจุดสองห้าก็โอเคใช่ไหม
หนึ่งจุดสองห้า ก็ตามกฎหมาย
อ่าก็ไม่เป็นไร
ยกเว้นว่าบริษัทที่ว่านี้เป็นสถาบันการเงินนะ
อ่าอ่า
ถ้าสถาบันการเงินเนี่ยเขามีอำนาจคิดดอกเบี้ยตามประกาศธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็แล้วแต่ประเภท
ก็แล้วแต่ประเภท
เช่นไปจดเป็นนาโนไฟแนนซ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าก็ว่ากันไปครับผม
อืมอืมอืมครับอ่าสายต่อไปคุณอะไรเอ่ย
อืม
เสียงผมเงียบไปอ่ะมีอยู่ในสายไหมฮะ อ่ามีอยู่ในสายไหมฮะ เอ เงียบเงียบไปนะ ทักทักมาเลยได้เลยนะฮะ มีไหมครับ เอ๊ะเสียงผมหายอาจารย์
อ๋อ
อืมอ่ะอาจารย์เติมเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวแก้เรื่องเทคนิคนิดนึง
ครับ ได้เลยครับ
ครับเรื่องเรื่องเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์อ่าไอไอเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยฮะ
ครับ ครับ เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นดอกเบี้ยของอ่าเอกชนกับเอกชน ผู้ให้กู้เนี่ยแม้จะเป็นนิติบุคคลนะประเภทบริษัทห้างหุ้นส่วนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ถ้าวัตถุประสงค์ในการประกอบธุรกิจเนี่ยไม่มีวัตถุประสงค์ในการให้กู้
ครับ ครับ
นะครับพอไม่มีวัตถุประสงค์ไปในการให้กู้แล้วเนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องการกู้ยืมระหว่างเอกชนกับเอกชน
อ่า
กรณีนี้เนี่ยอยู่ในบังคับกฎหมายว่าด้วยการห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา
อ่าอ่าอ่า ครับ
ซึ่งกฎหมายกำหนดว่าจะเรียกดอกเบี้ยแก่กันเนี่ยได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีหรือเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะครับ
ครับ
ถ้ามากกว่าถ้าเจ้าหนี้เรียกมากกว่านั้นเนี่ยเป็นความผิดอาญามีอัตราโทษจำคุกหนึ่งปีต่อหนึ่งการกู้
อืม ครับ
ต่อหนึ่งการกู้นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็มีกฎหมายยกเว้นเอาไว้เฉพาะ พวกที่เขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการให้สินเชื่อ
อืม
ธนาคารบริษัทเงินทุนนะครับ
อืม
ผู้ประกอบธุรกิจให้กู้เขาเรียกว่า non bank
อ่าฮะอ่าฮะอ่าอ่า
อะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาจะต้องไปขออนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยในการประกอบธุรกิจ
อืม
พอเขาได้รับอนุญาตแล้วเนี่ย แบงก์ชาติเนี่ยนะครับจะมีกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกดอกเบี้ยให้เขา
อืม ได้ไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่ว่าไปอ่า
ได้เท่านั้นเท่าไรเออซึ่งอาจจะเกินกว่าสิบห้าต่อปีก็เป็นไปได้ครับผม
ครับ อืมอ่ะไปสายคุณ คุณสุทัศน์ป่ะฮะ คุณสุทัศน์ป่ะฮะ เออมันไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงฮะคุณสุทัศน์ได้ยินไหมฮะอ้าวคุณบุญส่งคุณบุญส่ง
ครับครับ
เชิญฮะคุณบุญส่ง
ผมผมอยากถามเรื่องทะเบียนปืนนะครับทะเบียนปืนหายเนี่ย
ครับ
ผมไม่ทำไม่ได้นะให้คนอื่นไปทำได้ไหมครับ
ก็มอบหน้าไปได้นะครับมอบหน้าไปได้ทีนี้เว้นแต่ว่าในทะเบียนเขาต้องการนะต้องการเจอตัวเราหน่อยนะครับดูซิว่าหน้าตาเรายังเหมือนเดิมไหม
ครับ
<laughs> อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องไปแสดงตัวแต่ปกติแล้วมอบหน้าไปทำแทนได้ครับ ครับผม
อ๋อใช้ใบมอบอำนาจไปนะให้เมียให้ใครทำแทนได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เออครับได้ครับ
อ๋อ
แล้วมันมันทะเบียนนานแล้วเหรอ
ก็เนี่ย ทะเบียนก็จดมาประมาณสัก ห้าหกปี
ปืนยังอยู่ใช่ไหมครับปืนยังอยู่ใช่ไหมครับ
คงจะใกล้สิบปีแล้ว ปืนยังอยู่แต่ทะเบียนหาย
เออ โอเคปืนยังอยู่นะง่ายแล้วเพราะว่ามันมีเลขทะเบียนปืนอยู่นะครับ
มันมันมันฝังอยู่ที่ปืนอยู่แล้ว
อ่าใช่ก็เอาเลขทะเบียนนี่แหละไปขออ่าใบแทนทะเบียนปืนนะครับ
ครับ
ไม่ยากหรอกครับทำได้ครับ ครับผม
อ๋อต้อง ต้องจดหมายเลขทะเบียนปืนไปแล้วให้เขาไปขอให้ครับ
อ่าก็หนึ่งหนึ่งผู้ที่เป็นเจ้าของใบใบทะเบียนปืนก็คือตัวเรานี่แหละแล้วก็หลักฐานประจำตัวเนาะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็มีหมายเลขหมายเลขทะเบียนปืนไปด้วยเขาจะได้ทำงานง่าย
ครับ
ต้องเอาปืนไปด้วยไหม
อ๋อต้องจดหมายเลขทะเบียนปืน
ปืนยังไม่ต้อง <laughs> ปืนยังไม่ต้องเอาไปถ้าเขาบอกให้เอาไปโชว์ค่อยเอาไปครับผม
ครับ เออเออเออนะ
อ๋อ
โอเคนะ
ครับครับครับ
ครับครับครับอ่ะงงงคุณสุทัศน์นะจากนครปฐมฮะ คุณสุทัศน์
ครับ
เชิญเลยฮะ
ครับ
เชิญเลยครับถามเลยครับ
ฮัลโหล
ถามเลยครับ
คือผมอยากจะถามนะครับว่าเรื่องไอ้คดียักยอกทรัพย์เนี่ยฮะ
ฮะ
ตอนนี้เขา เอามาแค่สองหมื่นกว่าบาทแต่โดนฟ้องมาห้าหมื่นแปดพันกว่าบาทนี่จะทำไงได้ครับ ให้ศาลเชื่อฮะ
เขามาสองหมื่นกว่าบาทแปลว่าอะไรเขามา
เวลานี้ร้อยเวรก็ไม่เชื่อแล้วร้อยเวรทำสำนวนฟ้องไป ห้าหมื่นแปดพันกว่าบาท
หมายความว่าไปเอาเงินเข้ามาจริงๆสองหมื่นแต่เจ้าเจ้าทรัพย์เขามาแจ้งห้าหมื่นแปดอย่างนั้นถูกไหม
สองหมื่นฝ่า ครับครับ
อ๋อ
แล้วจะทำยังไงให้ศาลเชื่อเราอะฮะว่าเอามาแค่สองหมื่นกว่าบาท
คือ อ๋อทำยังไง <laughs> คืออย่างนี้จะสองหมื่นหรือห้าหมื่นแปดก็ผิดกฎหมายทั้งสิ้น คุณอย่าเวลาสู้คดีอย่าไปหลงประเด็นนะ
ครับ ครับ
บาทหนึ่งก็ผิดนะครับบาทหนึ่งก็ผิดเพราะนั้นเนี่ยเวลาสู้ต้องสู้ให้ขาดไปเลยว่าทำไม่ทำ
ครับ
ไม่
ยักยอกไม่ยักยอก
ยักยอกไม่ยักยอกไม่ใช่ว่าเขาบอกห้าหมื่นกว่าแล้วไปสู้ว่าฉันเอามาแค่สองหมื่นติดคุกหมดนะครับติดคุกบาทเดียวก็ติดคุก นะครับ
ครับครับ
เเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งหลักดีๆ คำถามคือเราเอาเอาเข้ามาจริงหรือเปล่าถ้าเอามาจริงควรจะรีบเจรจาเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นความผิดที่ยอมความได้ถ้าเจรจากันสำเร็จความก็จบไป
ครับ ตอนตอนนี้ตอนนี้เขา ตอนนี้เรื่องส่งมาถึงศาลแล้วครับ
นั่นแหละเจรจากันได้ตลอดนะครับ
ครับ
ถ้าเอาเข้ามาจริงก็ต้องเจรจาแล้วหาไปจ่ายเขาซะ
แล้วตกลงเอาเข้ามาป่ะล่ะ
เอาเอามาจริงครับสองหมื่นกว่าบาท
เอามาจริง
สองหมื่น
ครับ
เขาบอก
กว่าบาทอ่า
ก็คุยกับเขา
แต่แต่เขาฟ้องมาห้าห้าหมื่นแปดนี่เราต้องใช้ห้าหมื่นแปดหรอครับ
ก็
เขาอาจจะบวกดอกอะไรเปล่า
อยู่ที่เจรจากัน
อืม
ดีไม่ดีเจรจาแล้วเจรจาแล้วก็ถูกใจเขาอาจจะเอาแค่หมื่นเดียว
ครับ
นะ
นะครับผม
ครับ ครับครับ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับ
ฟังอะไร
อ่ะ
ดู
ไปมหาสารคามคุณพิบูลฮะคุณพิบูล
ครับผม
อ่าเชิญนะ
เอออาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ผมมีเรื่องว่าจะถามพอดี พอดี แม่น้องสาวของแม่เขาซื้อที่เอาไว้กับญาติเขานั่นแหละ
ฮะ ครับ
พอดีเขา น้องสาวแม่เขาเสีย
ฮะ
แล้วก็ คนที่ขายที่ให้เป็นญาติกันแต่ยังไม่เสีย แล้วอยู่มาซื้อตั้งแต่
ฮะ
ได้ประมาณยี่สิบปีแล้วครับเขายังไม่โอน
ฮะ
แล้วอีก พอดี ลูกเขาคนหนึ่งว่าไม่ให้
ฮะ
แต่แม่เขาตกลงว่าให้
ฮะ
แต่เขายังไม่โอนแล้วแล้วแล้ว บ้านอะไรเราก็ปลูกทำเรียบร้อยหมดแล้ว
เออ
เราอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วแล้ว
ครับ
มันมันจะเป็นยังไงครับถ้าถ้าเรา
ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์อะไรครับ
มีครับมีนสสามครับ
อ๋อนตสาม ก็เอาอย่างง่ายก่อนนะในเมื่อคนที่เขาขายเราก็คือแม่เนี่ยเขายินดีที่จะโอนก็
มีโฉนดครับ ครับ ครับ
ก็หาจังหวะที่ลูกเขาไม่อยู่นะครับแล้วก็รีบๆจูงมือกันไปโอนซะให้มันเสร็จๆอันนี้อย่างง่ายที่สุดนะครับ ถ้าหากว่ามันมีข้อขัดข้องเพราะลูกของเขาเนี่ยพยายามกีดกันไม่ให้แม่มาโอนให้เรานะครับก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมาย
แต่ ครับ ครับ
เรื่องนี้ต้องตั้งหลักดีๆนะถ้าเกิดเป็นการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์โดยไม่ไปจดทะเบียนกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นโมฆะได้นะครับ
ครับครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ต้องตั้งหลักว่าเราครอบครองที่ดินนทสามเนี่ยเรามีสิทธิในการครอบครองนะครับเมื่อมีสิทธิในการครอบครองแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธิที่จะขอเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองเดิมเนี่ยมาเป็นชื่อเราได้
ครับ
อืม
อันนี้เป็นหลักการนะครับแล้วก็ส่วนว่าวิธีการจะต้องทำยังไงเนี่ยไปสอบถามได้จากสำนักงานที่ดินนะครับผม
ครับ ครับผม
โอเคไหม
โอเคเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ อ่าเอางั้นเราพักพักกันสักครู่ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวกลับมาจะได้ยาวๆหน่อยนะฮะพักสักครู่ครับ
ครับ ครับ
หมอเงินหมอความ